ได้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาค่ะ รอบดึก รอบดึก หอย หอยคือเราล่ะ ช่วงนี้กินหอยดีดี น่าสิเป็นหอยอยู่ล่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอขอบคุณ <laughs> เจ้าของเพจ เจ้าของอันนั้น ที่ส่งมาให้ให้กินเนาะค่ะเนาะ รอบแรกซื้อรอบสองส่งมาให้กินฟรีเลยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาเด้อ ใส่เข้าไป คำบักไงนะ ตำบักม่วง เฮ็ดคือตำบักฮุงเลย สูตรสูตร ใหญ่แห้ง อิหยังก่อ กระถินนะ เออ เหมือนกับกระเทียมโทนดอง แซ่บหลายเอ้า ตะไคร้ แซ่บเด้อ กับตะไคร้อะ แซ่บ ดึกดื่นเที่ยงคืนเขาพานอนเจ้าของกิน มา อยากนำกับมาเด้อ บ่บ่ได้อ่านไผอย่าว่ากัน แล้ว <laughs> มา ดูไว้ก่อน ดูไว้ก่อน ขออนุญาตกินของหวานตัดก่อน เป็นคนที่มากินของหวานตัดของคาว บักส้ม พอกินของหวานตัดแล้วปุ๊บ มันจะกินได้หลาย มันจะกินได้เยอะขึ้น กระเทียมโทนดองนี่บ่แม่นแค่นี้เด้ เอามากินตัวนี่ บ่ถือมาแถวนี้ก็บ่มี สองร้อยสามสิบกรัม เก้าสิบห้าบาท มันเป็นกระเทียมโทนดองเด้อค่ะ น้ำผึ้ง กระเทียมโทนนี่มันแพงอยู่แล้วเด้อ แม่ค่ะ แซ่บ เครื่อง เนี่ย กระเทียมโทน กินยามใดก็แซ่บยามนั้น กินยามใดก็แซ่บยามนั้น กรอบ กรอบดี เอาผู้ใดมากกะทักไว้น้ำลายไหลเลยก็มา ตำบักม่วงเลย ตำบักม่วงคือตำบักฮุ่งนี่ล่ะ เฮ็ดคือตำบักฮุ่งนี่ล่ะ เออ อืม ลุยหลายมือมันค่อยแซบ บ่ลุยหลายมือมันบ่แซบเด้อ สวัสดีค่ะสวัสดี <coughs> สวัสดีค่ะ อืม ก็นอนโลดนอนเบิงนอนเบิง แซ่บแล้ว ตัวใหญ่แห้งหอย หอยตัวใหญ่คัก ใส่ตอนนี้พอดีกินใส่ที่กินรอบแรกนะ บ่ยานอ้วนบ่เริ่มอ้วนแล้วเริ่มอ้วนแล้วอย่ามาเว้าเรื่องอ้วนอ้วนมันซ้ำใจ รอบแรกไงรอบนี้พอดีนี่โตเท่านี้ใส่ M ใส่ M ใส่ เอ็กซ์ แอล ซื่อๆนี่พอดีมันจะมี เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เด้ เออ หอยนะ นำมันจังซี่ล่ะ แซ่บคือกัน เจ้าก็กินคำใหญ่แท้กินเนาะ บ่ได้มาเล่นนี่มากินเนาะ อืม แซ่บ เออมายามดึกล่ะ ยามดึกมันดี อ๋อขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับดาว เพิ่งจะเคยได้เลยล่ะ เพิ่งจะเคยได้เลย ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณ มากๆค่ะสดให้เลยเนี่ยสดให้เลย เลิศ เจ้าหัวบ่หัวข่อยบ่ห่วย หัวหยัง บ่ได้หมดแค่นี้เด้อหอยน่ะบ่ได้หมดแค่นี้ บ่มีหมดแค่นี้มีอีก พุ่นเบิ่งแหน่พุ่นน่ะบ่ได้บ่ได้โตน้อยเด้พุ่นน่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะพุ่นบ่ได้โตน้อยโตบักใหญ่ หยังคนท้อง โอ้ยใหญ่บาปเด้อ เซเว่นขายบ่น้อว่าติตำบักหุ่งว่าติ ถ้าข้างเซเว่นอาจสิมีกกบักหุ่งก็ได้ เด้ อยากกระเทียมโทนกดเข้าไปเลยจ้ากดเลยจ้า ยังบ่ซื้อถามก่อนก็ได้ว่าเป็นหยัง เขามาถามข่าวถามข้าวกันก็ได้ว่าเป็นหยังจ้า เออ บ่แม่นว่าสิตั้งหน้าตั้งตาขายจักดันดอก อันไซส์นี้บ่รู้ว่าโตประมาณเท่าใดแต่ว่าคลิปนั้นนะโตละห้าสิบบาทแต่ว่าไซส์นี้นะบ่รู้เพราะว่ามันเป็นโต อาจสิโตน้อยกว่าหรือเท่าใดบ่รู้คือกันนำเพิ่น อยู่อ่ะ เห็นป่ะใส่น้ำอัน อันนี้เข้าไปด้วย ใส่นี่เข้าไป เลิศอยู่เด้ ให้แน่อยู่เด้เขานอนหมดแหละ บ่สนใจ นายคนได้ปะติสมนายคนเถอะ มันเป็นแผนหูจักบ่เขาบ่กินดอกง่ามคนเขากินกันนะ เขากินยามคนนอนพุ่น อย่าลืดลงคออยู่ มีแห้งคอ อ้าจนมืดอ้าจนมืดคาอันนี้กับว่าหอยกับว่าเข่าปากเบิ่งดู คิดเบิ่งโลดนะ ว่ามันหอยมันปานใดอะนะ อ้าจนเมื่อยปาก หอยกับโอ้ซะเหลือเกิน อืม อืม เม็ดกับอันยอดกระถินกับแถมมาพอเด้ หอยไงก็ปากนะ เอาอยู่ว่าดาว ขอบอกผู้ฟังเลย เรื่องดาว ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาเฮ็ดซองมาจนฮอดสองแสน แสน เจ็ดแล้วบ่คนคนอันติดตามในอันเพจเนี่ย ห้องก็ขึ้นดาวมาเมื่อวานนี่ล่ะ <laughs> อยากหัวเจ้าของเออ ดาวเดิมก็ได้ อยากเป็นอยู่ดาวนะ อยากกินแนวหวานๆว่ะ ว่าง มีน้ำน้ำใยบ่ มีแต่น้ำบักสมบ่มีดอกยำใยยำเยยนะ กินหลายกะสิว่าอีกละ เออ ก็ไปจักสั่นจักสี่อีกละ มันใส่ มีบ่ทางพุ่น <laughs> มีบ่น้ำบักยำใยอ่ะมีบ่ทางพุ่นอ่ะมีบ่ แซ่บไหมเดียว ใส่ตะไคร้เข้าไป ตะไคร้ซอยสดๆ แซ่บๆเลย แซ่บแห้ง หอยคือตัวใหญ่แถวนี้โอ้ใหญ่จนบ่ล้มปาก เว้าเรื่องหอย มีบ่ผู้ที่สั่งหอยมากินน่ะ มีบ่ได้เนี่ย สิเว้าสู่ฟังเว้าพื้นเพิ่นก่อน ครูจะสั่งเพจใดก็บอกเพิ่นไปละเพิ่นไปซื้อมาอีหลีหอยข่อยกับหอยเจ้าคือบ่คือกัน เพิ่นว่าเก้าสิบห้าบาทกระเทียมโทนดองอ่ะบ่คือกันจั่งใดซั้นบัดถ้าอันในคลิปของเจ้าคือมาขาวดีแท้จากภาคแท้ว่าซั่นก็เลยตอบเพิ่นว่าหอยมันแพ้แสง <laughs> เออ หอยมันแพ้แสงพอไปใส่แสงไฟนี่โอ้ขาวจั่วดีเป็นอะไรหอยหอยแพ้แสงก็เลยบอกเพิ่นว่าเจ้าลองถ่ายรูปเบิ่งเด้อหอยเจ้าน่ะมันแพ้แสงเจ้าไปถ่ายใส่ไฟเจ้าสิรู้ว่าหอยเจ้ามันขาวจวกพวกเพิ่นก็เลยว่าแม่นอีหลี <laughs> เอาอันมาถามว่าเอาหอยข่อยกับหอยเจ้าคือบ่คือกันนะโอ้ยก็จักสิว่าจั่งใดเนาะก็ยังว่าหอยมันเล่นแสงมันแพ้แสงไปซื้อมาเจ้าลองเบิ่งเจ้าลองเอาไปแยงใส่ไฟใส่ไฟใส่ไฟจั่งซี้ไฟเดะนี่ขอบๆนี่ไฟแยงใส่บ่แยงใส่ถ่ายมันเจ้าสิเอาขาวปานใดหอยเล่นแสงเด้ เอฟ ซี ขอบคุณเลยแหละค่ะขอบคุณค่ะสอบถามอะไรด้วยค่ะสินค้านะกระเทียมโทนดองบ่เก้าสิบห้าบาทกดเข้าไปโลดสอบถามไปซื่อๆว่าซื้อก็ได้ถามซื่อๆคือเราไปซื้อของนี่ก็ได้บ่จำเป็นต้องไปซื้อดอกเออน้ำปลาแดกสามขวดนี่เก้าสิบห้าบาทโอ้แม่นร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเว้าผิดเว้าผิดเว้าผิดเด้อสามขวดร้อยข้าวปุ้นเนี่ยสามห่อเก้าสิบห้าบาท เอฟ ซี จากมุกดาหารสามห่อนี่เก้าสิบห้าบาทเลยค่ะแป๊บหนึ่งน้ำปูนี่มันเป็นน้ำปูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็หมายถึงว่าเห็นบ่บ่ได้เล่นมายากลบ่มีคำว่าเล่นมายากลเลยเฮ็ดจังได๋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 ก็บ่หลุดเฮ็ดจังได๋ก็บ่หลุดเฮ็ดจังได๋ก็บ่หลุดนี่เออมันเป็นการโฆษณาการขายเด้อบ่มีหลุดหกสิบบาทสามเดือนก็บ่หมดบ่ต้องใส่หลายกินต่อสวัสดีค่ะสวัสดีสุขุทุกคนค่ะสวัสดีค่ะซุมเจ้านอนกันแล้วบ่ หอยใหญ่แห้งสิบตัวได้นี่สิบตัวเหลือสองตัวเอามาสิบตัว น้ำปลาร้าฝาดำอร่อยมาก <laughs> มันมีฝาเดียวค่ะ <laughs> มันมีฝาเดียว คือฝาดำ ฝาอื่นไม่มี อยากหัว <laughs> อีหลี ไม่มีฝาอื่นเลย มีแต่ฝาดำ ขอบคุณหลายๆค่ะ เอฟซีขอบคุณค่ะ อ้วนอะ โอ้ยเด็กหน่อยสองคนเขาก็ไม่นอนโกนกอกกอกแล้วล่ะ ป่านนี้สิไม่เห็นลูกเขากินจังซี่เว้ย ทำความเข้าใจกันก่อนเด้อ ทำความเข้าใจกันก่อน บางคลิปสิเห็นว่ากินแบบนี้มันบ่ เอาคือบ่เอิ้นเด็กหน่อยมากินนำ อันใดที่มันเป็นสดๆดิบๆนะ ไม่ไม่บ่เอา บ่บ่บ่ ลูกเขาเป็นหยังมาเฮ็ดให้ลูกเฮ็ดให้เขาบ่เป็นเด้สิบอกให้ แถมแบบว่ามันว่าแบบนี้เผ็ดๆแบบนี้แม่นบ่ อันใดที่เราแบบว่าป้องกันเขาได้หั้นนะ เออ บ่แม่นว่าเห็นเราสวบแบบนี้ เขาสวบแบบคือเราเดะ เป็นไปบ่ได้เดะ เข้าใจบ่ อืม หอย อ้าปากดูนี่คือมาคำใหญ่แท้ เจ้าเบิ่งดู บ่ได้ตั้งว่าเดะ หอยใหญ่คักอีหลี อืม มาอ้างแท้ว่าติ มาเถอะแม่ เจ้า เจ้าเบิ่งเด้อ บ่ได้ว่าตั้งว่าเด้อ มันสิอ้าปากใส่หอย เฮ้อ มันใหญ่กว่าปากพู้นเดะนี่หอยนี่ เบิ่งดู ใหญ่คัก ใหญ่กว่าปาก พู้นล่ะ อืม เนี่ย เนี่ย หอยนะ โอ้ย เจ้ากินหยัง ตอนนี้มาหิวแท้ว่าติ หิวมาเด้อค่ะ กินเบิดสิบตัวแล้ว คุยเลยนี่ เห็นบ่เนี่ย เออ กระเทียมผ่านการทดสอบแล้วบักหลายถุง เจ้าคือเลิศแท้ เจ้าคือเลิศแท้ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆแค่ ผ่านการทดสอบปากเพิ่นแล้วหลายถุงแล้ว บักหลายถุงบ่ตาย บ่มีตาย บอกเลยจ้ะ เห็นกินแบบนี้สวบงับงับสวบงับงับงับนี่ ขายให้หมู่ก็บ่มีตายคือกัน บ่มีตาย แซ่บๆนะ ตำมะม่วงแล้วกัน ซอยตะไคร้ใส่เด้อ ตำบักพริกแห้ง เลิศเลิศ ขอบคุณหลายๆค่ะ ส่งดาวให้ค่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ หันเดล่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับดาวค่ะ เสียงสองมาละ เสียงสองกับมีได้ปะเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลอืม ยั่วค่ะ มันเป็นตำบักหุ่งได้เนี่ย ตำบักม่วง เห็นแนวนอนบ่หลับต้องออกไปหากิน ถูกต้อง <laughs> เริ่มตอนนี้ยังขึ้นโอ้เห็ดแบบอะไร สั่งกระเทียมโทนไปแล้วจ้าเราของโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะหันเสียงสอง